เริ่มต้นภาพลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะวืดไปวืดมา ไม่ได้หมายถึงฝ่าเท้านะครับ หมายถึงการแพนกล้อง ก็ต้องถือว่าเป็นการถ่ายภาพช้างป่า ที่น่าลายตามากๆนะครับ ช้างป่าเขาใหญ่ โขลงแม่ชบาแก้วนะครับ ในความเป็นจริงนะครับ บรรณาธิการของเรา ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนคือชบาแก้วนะครับ แต่เขาว่าตัวขาโกงๆ เราก็เดาว่า น่าจะเป็นช้างป่าตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นขาโกงๆนะครับ สำหรับช้างที่ขาโก่งบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ยังมีโขงของแม่ขาโก่งด้วยนะครับ ขาลักษณะคล้ายกันแบบนี้นะครับ การระบุตัวตนช้างป่า สิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ นี่แผนภาพมาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรตรงนี้ มีช้างพาย ต้องเรียกว่าช้างพังนะครับ ช้างพังตัวเดียวนะครับ อ๋อ มีท่าทางดูเหมือนจะหงุดหงิดอะไรเล็กน้อยนะครับ อาจจะคอยใครสักคนแล้วไม่มานะครับ เมื่อสักครู่เราคิดว่าเป็นช้างพลาย เพราะเห็นมีงานะครับ ช้างตัวนี้มีงานะครับ งาในเพศเมีย หรือช้างพังเรียกว่าขนายนะครับ มีงาได้แต่งาไม่ยาวนะครับ เมื่อสักครู่ออกอาการหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับ ช้างกระจายตัวกันนะครับ ช่างภาพเดาไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะถ่ายตัวไหนดีนะครับ นี่ครับต้องหยิบมือถือมาถ่ายมุมกว้างนะครับ ท่านผู้ชม มองเห็นไหมครับ เป็นช่วงที่แสงแดดแยงตาด้วยนะครับ แต่ยังพอจะรู้ว่า ช้างป่าอยู่จุดไหนบ้างนะครับ เท่าที่เห็นอย่างน้อย3จุดนะครับ ที่เห็นขาวๆไหวๆ นั่นคือช้างป่านะครับ ช่างภาพของเราพยายามปักหลักอยู่กับที่นะครับ แม้จะมีกระแสข่าวค่อนข้างจะยั่วยวนใจนะครับ ในขณะที่เราถ่ายตอนนี้นะครับ มีพี่ช่างภาพมาสะกิดนะครับ ว่ามีช้างอีกโขลงหนึ่ง เกือบจะ10ตัวนะครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำสายสอน บางคนก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ บางคนก็ขึ้นรถใหญ่ไปนะครับ ไปหาช้างที่นั่น ก็ไปกันนะครับ เพื่อที่จะวัดดวง แต่ช่างภาพของเราปักอยู่กับที่ ถ่ายช้างโขลงนี้นะครับ นี่ครับ มีคึกคักนะครับ ตัวเล็กทางขวามือนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าไปแย่อะไรพี่นะครับ ภาพแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับครอบครัวขยาย ที่มีลูกหลานปู่ย่าตายาย สำหรับช้างป่า ต้องตัดคำว่าปู่กับตาออกไปนะครับ เพราะช้างพาย ไม่มีบทบาทใดๆในโขลงนะครับ นี่อีกทีแล้วนะครับ ดูเหมือนจะมีคล้ายๆหกล้มนะครับ เสียดายอยู่ปลายเฟรมนะครับ มองไม่เห็นชัดนัก เด็กๆก็คึกคักนะครับ ก็คงเล่นกันตามประสา ไม่น่าจะเป็นการทะเลาะวิวาทใดๆนะครับ ส่วนแม่ชบาขาโก่งของเรา ก็ดูเหมือนจะยืนกินอย่างสบายใจ ไม่มีอะไรที่ดูกระวนกระวายนะครับ ส่วนทางซ้ายนะครับ ที่ฝุ่นฟุ้งๆ PM 2.5 ก็น่าจะเกิดเพราะสาเหตุนี้ด้วยนะครับ โชคดีที่ใช้งวงนะครับ ถ้าใช้เท้าชัดเจนว่า น่าจะยังไม่มีงานทำนะครับ สำหรับช้างป่าโขลงนี้คือโขลงแม่ชบาแก้วนะครับ ขึ้นมาจากทางนครนายก มีท่านผู้ชมนับได้ที่คอมเมนต์มานะครับ น่าจะประมาณ 19 ตัวนะครับ ปรากฏตัวตั้งแต่บ่ายๆของวันที่ 11 ที่โป่งอาจารย์แมวนะครับ มุ่งหน้าขึ้นมาทางที่ทำการ สายๆของวันที่ 12 ก็ปรากฏกายที่แอ่งกระทะนะครับ ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวตอนนั้นนะครับ แต่เราจะไม่ต้องลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอาดูตอนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายแก่ๆนะครับของวันที่ 12 ก็มาที่โป่งตรงนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ที่ได้เจอช้างป่าแบบนี้ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ไม่ค่อยเหนื่อยด้วยนะครับ เพราะช้างก็อยู่ในแนวป่า รถลาก็พอผ่านไปมาได้นะครับ แต่ถ้าออกบนถนน นี้ผู้คนคงจ้าละหวั่นนะครับ ได้หลายจังหวะและหลายเหตุการณ์นะครับ ที่ช่างภาพของเรา มองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ แต่ไม่สามารถเอากล้องไปโฟกัสได้ ก็ห่วงตรงจุดนี้นะครับ ถ้าขืนสายไปสายมา อาจจะไม่ได้ช้างป่านะครับ อาจจะได้แต่วืดกับลมนะครับ นี่ครับเล่นกันนะครับ เราพยายาม นี่ครับช่างภาพทนไม่ไหวนะครับ ก็ต้องแพนตามน่าจะเป็นสาวน้อยนะครับ พยายามให้ดูมุมกว้าง ปกติช่างภาพช่อง DX Shutter ของเรา มักจะถ่ายเจาะๆนะครับ จะเจาะหมายถึงเห็นชัดๆเต็มๆนะครับ แต่วันนี้กลัวเสียดายนะครับ ถ่ายในมุมกว้างเข้าไว้ ก็จะให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ว่าช้างป่าอยู่กันแบบไหน ถ่ายไปสายตาก็วอกแวกไปนะครับ เพราะข้างๆมีแต่สาวสวย ทั้งสาวหมวยทั้งสาวยุโรปนะครับ ก็ยอมรับว่าแต่ละคน หน้าย่นกว่าช้างป่าเป็นไหนๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีโอกาสได้พูดคุย กับพี่ๆที่ดู ช่องของเราด้วยนะครับ บอกว่าจำเสียงได้ ก็แสดงว่าไม่ได้ปิดเสียงนะครับ เพราะปกติหลายคนดูช่องของเรา ไม่อยากฟังเสียงบรรยายนะครับ เน้นปิดเสียงและดูภาพถ่าย เราบรรยายก็รู้สึกอายๆนะครับ แม้ฝนไม่ตกอากาศจะแล้ง แต่น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงนะครับ นี่ครับแพนมาแบบนี้นะครับ นี่คือภาพในตอนต้นที่ท่านผู้ชมดูนะครับ จริงๆมี ดีดไป 3-4 ทีแล้วนะครับ ช่างภาพของเรากัดฟันไว้ สุดท้ายทนไม่ไหวก็เลย โฟกัสมาที่นี่นะครับ ได้ไป1ที ก็ยังดีที่มีอะไรบ้างนะครับ
เหมือนมันมีพายปะ
คลิปช้างป่าเขาใหญ่ที่มารวมโขลง
มันเหมือนจะ
ช่างภาพของเราถ่ายมา
เมื่อกี้มันเตะกัน
ก็แทบจะทุกวินาทีนะครับ
เห็นมันเตะไหม
ไม่
ที่ช้างปรากฏตัว
อ๋อมัน
เราก็พยายามที่จะทยอย นำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เราเองก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ทำคลิปช้างก็ยากตรงที่จะให้เสียงบรรยายนี่นะครับ ครั้นจะให้ดูวิดีโอเปล่าๆ หรือใส่เสียงเพลงไป ก็ไม่ใช่ช่อง DX Shutter นะครับ